สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่ 1 ซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่ 3 นั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่ 4 จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคาม และการโจมตี ส่วนในบทที่ 5 นั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาพูดคุยในประเด็นสำคัญมาก ในยุคดิจิทัลที่เราใช้ชีวิตอยู่นั่นก็คือ การปกป้องความเป็นส่วนตัวในโลกออนไลน์ ทุกท่านคงจะเห็นว่าเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเรามาก่อขึ้นไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร การทำงานการเรียนรู้หรือแม้กระทั่งการซื้อของผ่านอินเทอร์เน็ต แต่ละวันเราต้องใช้เทคโนโลยีหลายรูปแบบแต่สิ่งหนึ่ง ที่ควรตระหนักเสมอคือความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวเรานั้นมีความเสี่ยงมากขึ้นตามไปด้วย ปัจจุบันข้อมูลส่วนตัวของเราสามารถถูกเก็บรวบรวมโดยแหล่งข้อมูลที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่เราเยี่ยมชมแอปพลิเคชันที่เราใช้งานหรือแม้กระทั่งในที่ทำงานและสถาบันการศึกษาข้อมูลเหล่านี้อาจถูกนำไปใช้ในทางที่เราไม่รับรู้หากไม่มีมาตรการป้องกันที่ดีพอ การเข้าใจถึงวิธีการปกป้องความเป็นส่วนตัวของเราจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง สิ่งที่เราต้องทำเป็นประจำเพื่อป้องกันตัวเองก็คือการใช้ Firewall ซึ่งเป็นตัวกรองหรือด่านแรกในการป้องกันเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ Firewall สามารถช่วยบล็อกการเข้าถึงเว็บไซต์ที่อาจเป็นอันตรายหรือเว็บไซต์ fraud ที่สร้างขึ้นเพื่อขโมยข้อมูลได้การติดตั้ง Firewall ทั้งในรูปแบบของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์จะช่วยลดความเสี่ยงจากการโจมตีระบบของเราได้อย่างมาก อีกวิธีที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน คือการอัปเดตซอฟต์แวร์ และระบบปฏิบัติการหลายคนมักมองข้ามเรื่องนี้แต่การอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆ เช่น เบราว์เซอร์หรือแอปพลิเคชัน รวมถึงระบบปฏิบัติการบนสมาร์ทโฟนให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะผู้พัฒนามักจะออก patch เพื่อแก้ไขช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่แฮกเกอร์อาจใช้ในการโจมตีระบบเก่า ที่ไม่ได้อัปเดต ดังนั้นการใช้ระบบที่ทันสมัยเป็นขั้นตอนแรกที่ช่วยป้องกันการโจมตีจากภายนอกได้อย่างดี นอกจากนี้รหัสผ่านก็เป็นอีกเรื่องที่เราต้องใส่ใจการใช้รหัสผ่านที่แข็งแรงและแตกต่างกันสำหรับแต่ละบัญชีเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ไม่ควรใช้รหัสผ่านเดียวกันในทุกเว็บไซต์ เนื่องจากหากแฮกเกอร์สามารถเข้าถึงบัญชีหนึ่งได้ก็อาจจะเข้าถึงบัญชีอื่นๆ ได้อย่างง่ายดายเช่นกันตัวช่วยหนึ่ง ที่เป็นประโยชน์คือการใช้ Password Manager ซึ่งจะช่วยจัดการและสร้างรหัสผ่านที่ปลอดภัย โดยอัตโนมัติ และยังช่วยให้เราจดจำรหัสผ่านที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น กรณีตัวอย่าง ตัวอย่างที่เรามักพบได้บ่อยคือการดาวน์โหลดไฟล์หรือแอปพลิเคชัน ที่ไม่ได้มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือมีกรณีที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ ซึ่งผู้ใช้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากไฟล์ APK ที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบมาใช้งานแอปพลิเคชันเหล่านี้มักจะมีไวรัส หรือมัลแวร์แอบแฝงอยู่ ซึ่งสามารถทำให้ข้อมูลส่วนตัวของเราถูกขโมยได้ตัวอย่างหนึ่งคือการติดตั้งแอปจากไฟล์ที่ไม่ได้รับอนุญาตที่ทำให้ไวรัสแอบเข้ามาในระบบ และสามารถดักจับข้อมูลต่างๆ เช่นรหัสผ่านหรือข้อมูลการเข้าสู่ระบบได้ทำให้ข้อมูลของผู้ใช้งานตกอยู่ในความเสี่ยงทันที อีกตัวอย่างหนึ่งที่เราพบเห็นได้คือการคลิกลิงก์ในข้อความหรืออีเมล ที่ไม่รู้จัก หลายครั้งที่เราได้รับลิงก์ในข้อความหรืออีเมลที่ดูน่าสงสัย แต่หลายคนก็ยังคลิกเข้าไปโดยไม่ได้ตรวจสอบก่อน ทำให้ข้อมูลส่วนตัวของเราถูกขโมยได้ทันที โดยไม่รู้ตัว ลิงก์เหล่านี้อาจนำเราไปยังเว็บไซต์ปลอมที่มีวัตถุประสงค์เพื่อขโมยข้อมูลการล็อกอิน หรือข้อมูลทางการเงินของเรา อีกประเด็นสำคัญคือการส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลลับผ่านทางอินเทอร์เน็ต การเข้ารหัสข้อมูลเป็นสิ่งที่ควรทำเสมอเมื่อมีการส่งข้อมูลที่สำคัญ เช่นข้อมูลทางการเงิน หรือข้อมูลส่วนบุคคล การเข้ารหัส จะช่วยให้ข้อมูลเหล่านั้นถูกป้องกันจากการดักจับหรือเจาะเข้าระบบจากบุคคลภายนอก สรุป เมื่อเราพูดถึงการปกป้องความเป็นส่วนตัวในโลกออนไลน์สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการระมัดระวัง และตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นการปกป้องข้อมูลของเราไม่เพียงแค่เป็นเรื่องเทคโนโลยีแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของเราในทุกครั้งที่เราใช้อินเทอร์เน็ต การใช้งานไฟร์วอลล์การอัปเดตซอฟต์แวร์การใช้รหัสผ่านที่แข็งแรงรวม ถึงการเข้ารหัสข้อมูลต่างๆล้วนเป็นวิธีการป้องกันที่เราควรนำมาใช้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราควรจะมีความรู้เกี่ยวกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ และแนวทางป้องกันที่เหมาะสม อย่ามองข้ามความสำคัญของการศึกษาเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์เพราะภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ตนั้นมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาการรับรู้และการป้องกันตัวเองจึงเป็นเรื่องที่เราควรทำอย่างสม่ำเสมอขอบคุณครับที่รับฟัง
ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็น มุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกตที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้นก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษา และผู้สนใจเข้าร่วมเข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ